สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูวิวนะครับ บรรยากาศเนาะ อันนี้เป็นวิวบรรยากาศนะครับ จะพาไปดูดอกไม้ข้างทางสวยๆ นะครับ สีเหลืองเนาะ ใครรู้ว่าเป็นดอกอะไรช่วยเม้นทีด้วยนะครับ แบบวิวงามมากเลยนะครับ ช่วงตรงนี้ ข้างทาง ไปทางแดง ย่างเข้านานะจ๊ะ พาไปดูแบบดอกอันนี้ด้วยนะครับ ดอกข้าวนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ นั่นไง จะออกดอกแล้ว อีกประมาณเดือนหน้าเนาะ เดือนหน้าก็จะได้กินข้าวแล้วนะครับ จะพอดีสี ดอกข้าว นี่ ขอบคุณกับ 40 ไลค์ 40 Subscribe นะครับ พูดผิดเนาะ ไฟทองเห่า นี่ กาก็มีพี่น้องเอ้ย แบบธรรมชาติมากๆ เลยเนาะ เออ ก็เป็นเฮือน เฮือนนา เออ เป็นข้างทาง อันนี้เป็นดอกไม้ข้างทางนะครับ ช่วงนี้นะครับ ฝนตกนะครับ ไม่ไปหาใครก็ขอโทษขออภัยนะครับ เป็นดอกไม้ข้างทาง มีเสียงหมาเห่ากับรบกวนก็ขออภัยนะจ๊ะ เพราะว่าเขากำลังหาของอยู่เนาะ ไฟทอง อย่าเห่า เป็นดอกไม้ข้างทางนะครับ ไม่รู้ว่าดอกอะไรเนาะ จะถ่ายมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ อันนี้เป็นดอกหญ้า พามาชมวิวทิวทัศน์นะครับ บรรยากาศข้างทาง อันนี้มันไม่ได้มีหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันเป็นแบบยามฝนตกมาใช่ไหม ก็เป็นฟอเนาะพี่น้องเนาะ เป็นฟอ ฟอก็ฟอเขตพี่น้องเนาะ มันหลายกลุ่มในเนี่ย ยามหลายเขตพี่น้องเนาะ มันนี่ก็สิเป็นบรรยากาศ ยัง ยี่ ข้าวพี่น้องเอ้ย ขอข้าวเนาะ รถเพลินมากนะ เป็นวิวบรรยากาศ ไปหาเพิ่นเด้อ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศ มา ผมเห็นเนี่ย คือพาไปเบิ่ง ปอตะไคร้อะ ฝนตก อันนี้ไงใคร เรื่องข้าวนะครับ น้ำก็มีนะ เพราะว่าฝนยังไม่ตกเนาะ สมัยตะกี้เนี่ยข้าวจะมีแต่น้ำแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวพืชแต่เก็บแล้วข้าวผมแล้วยังไม่ได้เก็บพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแบบว่าหลายอย่างเนาะ พามาชมดอกไม้ป่าด้วยนะพี่น้องเนาะ ดอกตะไคร้เนาะ แม่เพิ่นยังบ่เคยเห็น มาจะพาไปเบิ่ง ดอกข้าวพี่น้องเอ้ย นี่ ดอกตะไคร้งามๆ มีความสะบัดสะบัดนะครับ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้พี่น้องนะ งามมาก กอตะไคร้จริงๆเนาะ ดู เสาไฟพี่น้องเอ้ย นี่ ทางไปหน้าเฮาพอดีย่างไปหน้ามันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นข้าว พามาย่างเบิ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ไปห้อง นางเป็นสุนัขที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะ คือแบบ นะครับ อันนี้นะครับ นาผมเอิ้นว่าผักอีตู่นาเนาะพี่น้องเนาะ มีคุณสมบัติก็คือแบบซ่อย หลายๆอย่างเนาะ ผมก็จื่อไม่ได้นะพี่น้องเนาะ ที่จริงค่ะ มันสิเป็นสีม่วงเนาะ แต่ว่าหาอยู่ในกล้องไปเป็นสีแบบ ออกแบบ ฟ้าๆเนาะนะครับ ผักอีตู่นา ผักอีตู่นานะครับ ใครรู้ว่ามีคุณสมบัติอะไรนะครับ สามารถช่วยเมนได้เลยนะครับ ที่ผมฮู้มาก็ช่วยอาการแบบ กินเป็นสมุนไพรเลยพี่น้องเนาะ แซ่บเลย เฮ้ย บ่ผิด ขอโทษนะครับ เมื่อกี้พูดคำบ่สุภาพ มันก็มีความหอมในเลยนะครับ นี่ เพิ่นสิเอาไปตากแดด แล้วเพิ่นก็สิไปต้ม ต้ม ต้มเนาะ มันสิซ่อยให้แบบว่า อุ่นขึ้นพี่น้องเนาะ กินได้นะผักอีตู่นาพี่น้องเอ้ย เบงามๆ มีแต่ผักอีตู่นาอยู่นี่ครับ จ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะ นี่เด้ งามๆ สวยมากๆเลย เป็นวิวท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย ฟ้าแปลกๆเลยมื้อนี้ คือฝนละตกกันแหละครับ เห็นอยู่บ่ครับ นี่ วิวหญ้าอันนี้ก็ครับ หน้าเฮา สองเฮาก็สิบ่มีพิสังมากเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นวิวบรรยากาศบ้านเฮาเนาะพี่น้องนะครับ โรยไปเลย นี่ พาไปเบิ่งนะ ที่จริงมันสิเป็นแบบดอกไม้งามๆนะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันโรยไปแล้วเนาะ นี่เด้ อันนี้เป็นการปล่อยน้ำ เป็นธรรมศาสตร์จริงๆนะครับ โกดก็มีได้ มีฮอดโกดน้ำมัน นี่ <laughs> งูเงี้ยแค่ขอละกาดที่เอาไปก่อนเด้อนะครับ เด้ แก้วมังกรเนาะ ยังบ่ได้ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย พุกกระเหือนะ พงจะเด็ดสมออีมเลยนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ กำลังใจที่มีต่อกันเนาะ ว่าสิพามาเบิ่งอันหญ้าสี แต่ว่ามันโหลดมาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้เบิ่งซ้ำเนาะ นี่เด้พี่น้อง มันสิเป็นแบบนี้เนาะ มื้อเช้ามาสิบานแบบงามๆ นะครับ นี่ๆๆ มันสิเป็นดอกแบบนี้พี่น้องเอ้ย ดอกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกอข้าว กอข้าวงามๆ นี่พี่น้องเนาะ นี่เป็นวิว วิวนา วิวเฮือน จ้า บ๊ายบายจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราแบบพามาชมต้นขี้เหล็กเนาะ ต้นนั้นมันเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นคลิปเต็มของเขาเนาะ ถูกตัดต่อนะครับ นี่ ขี้เหล็กอันนี้พี่น้องเอ้ย เอ็ดมาเมอ แค่เนาะ ก็แค่นะ บ่แม่นก็ขี้เหล็กว่าผิด นี่ มากล้วยอยู่หั่นเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปไปแยกมือนะครับ วิธีการปลูกกอแคไม่ยากไม่ง่ายเนาะ ซื้อมาจากคลองถมแล้วก็มาปลูก นี่ก็เป็นไม้ที่เราหามา ไม้แบบงามๆ เลยเนาะ นี่ ต้นมะฮุ่งต้นเป็นสังยาปลูกเป็นนะครับ บ๊ายบาย